รายงานดังต่อไปนี้ค่ะ ท่านรองจิรกิจวงศรวิชิตกุลท่านรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเที่ยวปทุมธานีค่ะ ท่านสิทธิพลผู้ท่านประธานเครือข่ายโอท็อปปทุมธานีค่ะ
พระราชทานจากทั่วประเทศมาดวลฝีพายนัดพบกัน 4 และ 5 ธันวาคมศกนี้ณบริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าสวนเทพปทุมทั้งประเภทเรือพื้นบ้านเรือพายม้า10 ฝีพายเรือยาว 30 40 และ 55 ฝี
ระยิบยับประดับฟ้า ส่องสะท้อนสู่
ที่จะมาพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจ การแข่งขันเรือยาว ที่ทางจังหวัดปทุมธานีได้
เชิญท่านสมคิดจันทมฤกนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีให้เกียรติให้ข้อมูลรายละเอียดดังต่อไปนี้เรียนเชิญครับ ครับเรียนท่าน
เห็นท่านนายกบอกว่า3 ปีแล้ว ที่เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
จัดงานในภาพรวมนะครับลำดับต่อไปนะครับผมกราบเรียนเชิญท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนะครับนายก
ผมก็ได้มีแนวคิดว่าทำไมเราไม่จัด ให้เป็นประเพณีของจังหวัดเราของอบจเราของสมเด็จพระบรมราชินีอีกหนึ่งถ้วยคือถ้วยเรือพื้นบ้านซึ่งไม่มีที่ไหนได้แต่เพราะในการจัดงานเรานั้น นะในปีที่แล้วก็เป็นปีแรกหลังจากที่เราชิงถ้วยพระราชทานเสร็จแล้วเนี่ย เราได้ดำเนินการนะฮะ สกายโบ๊ทด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนเพื่อทราบขอบคุณครับ
ผมเรียนถามท่านนายกเพิ่มเติมนิดนึงนะครับประเภทของถ้วย
ราชการจังหวัดปทุมธานีนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีท่านหัวหน้าส่วน
ที่ต่างๆเนี่ย มาแข่งที่ปทุมธานี ก็จะทำให้มีความเข้มข้นนะครับในการแข่งขันส่วนที่2ก็คือว่า ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานถ้วยรางวัลนะครับ ทั้งในส่วนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็พระบรมราชินีนะครับก็จะเป็นจุดไฮไลท์ที่จะทำให้การแข่งขันเนี่ยมันน่าตื่นเต้นนะครับ
นะครับเพราะนั้นเรือยาวเนี่ยถ้าเกิดใช้ทีมชาติมาแข่งเนี่ยมันไม่ได้นะครับมันเป็นการล็อกผลการแข่งขันมันจะไม่สนุกเราก็เอาแชมป์แต่ละจังหวัดมาและปีนี้ที่พิเศษคือมีแชมป์จากประเทศลาวมาด้วยนะซึ่งเขาตั้งอกตั้งใจมากที่จะมาคว้าถ้วยพระราชทานในประเภท 55 ฝีพายกับประเทศลาวให้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์นะฮะแล้วก็พลุเนี่ยเนื่องจากปทุมเนี่ยเราไม่มีแหล่งท่องเที่ยว เราไม่มีทะเลเราไม่มีภูเขาไม่มีน้ำตก นะมันมีแต่สายน้ำเจ้าพระยาเพราะนั้น พลุไม่ต้องดูในทะเลมาดูที่เจ้าพระยาได้นะครับ เพราะนั้นปีนี้เราได้จัดให้ตื่นตาตื่นใจ และเราต้องการให้พี่น้องประชาชนเนี่ยรู้จักของดีเมืองปทุม นอกจากขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวมอญแล้วเนี่ยยังมีอาหารชาวมอญนะฮะอาหารโอท็อปสินค้าโอท็อปอีกหลายสิ่งหลายอย่าง
สวยงามอย่างไรเราจะได้ช่วยประชาสัมพันธ์ต่อออกไปให้คนอื่นๆมาเที่ยวมากยิ่งขึ้นครับ
แล้วถ้า work นะครับ
ครับถ้า work ในอนาคตเนี่ยททท.จะร่วมกับภาคเอกชนในพื้นที่เลยครับแล้วจัดขายเป็นโปรแกรมแบบทั่วไปนะครับที่จริงตอนนี้ถ้านักท่องเที่ยวมาเนี่ยสามารถจะเช่าเรือเที่ยวเองได้อยู่แล้วนะครับโดยอาศัยข้อมูลที่เราเซตเป็นเส้นทางให้แต่ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเส้นทางนี้มัน work เราก็จะร่วมกับภาคเอกชนครับทำเป็นโปรแกรมเสนอขายนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราร่วมกับร้านอาหารแม่น้ำนะครับตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเคยขายแล้วนะครับแล้วก็แต่ว่าทำเป็นเฉพาะในวันเสาร์อาทิตย์นะครับในอนาคตถ้ามันสามารถจะขายได้จำนวนปริมาณมากเนี่ยก็จะทำเป็นเส้นทางถาวรนะครับแล้วก็ขายเป็นระยะยาวมากยิ่งขึ้นครับ